เวลาประมาณบ่ายสองโมงครับวันนี้วันอาทิตย์ครับน้องแมนครับแหม่หนุ่ม บุรีรัมย์นะมาทำงานเส้นสามศูนย์สี่นะครับเล่นงานเส้นสามศูนย์สี่ผมก็ติดตามมานานพี่ชายเขาก็มาทำกับผมนี่แหละนะก็เลยแนะนำกันมาบอกว่า Blue Power ฉลามสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยต้องมาหาช่างแบงค์ครับ โอเค stage สองครับควัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ เบิ้ลตัดสับระเบิดตามสไตล์ช่างแบงค์เหมือนเดิม นี่นะครับ ได้ด้วยสวัสดีครับเสี่ยแมน มันวะ
มันครับ
ตัดดังนะ
ดังครับ
คันเร่งตึงเลย
ครับ
อ่าชอบควัน
พุ่งเลย
สายโหดสายโหดเดี๋ยวปีใหม่กลับบ้านนี่สนุกเลยใช่ไหม
ครับ
พวกก็รอดูเต็มเลยเขาว่างั้นนะครับอ่านะ อ่าข้างหลังมีสติ๊กเกอร์ raytech ด้วยนะพี่ชายไปใส่คัด raytech มาบอกว่าเอาให้น้องชายมาแปะไว้ก่อนเดี๋ยวรอบหน้ามาใส่ raytech กับผมนะฟังเสียงเบิ้ลตัดครับแมนเบิ้ล เบิ้ล ท่อซิ่งอันนี้ทำมาจากระยองนะครับทำมาจากระยองนะเวลายกคันเร่งมีเสียงเบ้าด้วยครับมีเสียงเอ่อมีเสียงถอนคันเร่งด้วยนะหวานหวานเลยหวานหวานเลยนะครับนี่ ตัวนี้เป็นแคปนะครับตัวนี้เป็นแคปนะฮะฉลามสองพันยี่สิบเอ็ดนะฮะ จบเลยฮะจบสวยครับสับระเบิดได้แรงเลยขอบคุณจากใจครับไปเจอกันใหม่ครับ